ทองเล็ก ทองเล็กมองเลย หลวงปู่เรียกทองเล็กมองเลย ทองเล็กกินข้าวเหรอ หิวข้าวหลวงปู่หนูหิวข้าวแล้ว หนูกินข้าวก่อนนะ หนูกินอาหารเม็ดเคี้ยวได้กบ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  ทองเล็กกินข้าว ตามมาด้วยพรทองแดง ได้กินข้าว มานั่งเล่นนอนเล่นกันอยู่ตรงนี้ เพราะตรงนี้มีพัดลมเป่าเย็นๆสบายใจ มีพัดลมเป่าเย็นสบายใจ หลวงปู่เปิดพัดลมให้เป่าเย็นสบายนอนเล่นตรงนี้เย็นสบาย สบายจังเลยค่ะ นั่งเล่นนอนเล่นกันอยู่ตรงนี้อากาศเย็นดีข้าหลวงปู่ บางเหมียวก็ไปอยู่ตามพุ่มไม้ อยู่ตามห้องน้ำก็มี ส่วนเหมียวชุดนี้ นอนหลับกันตรงนี้สบายใจ อากาศมันร้อนก็นอนอาบพัดลม เย็นสบายดีค่ะ ข้าหลวงปู่ก็นำภาพบรรยากาศ น้องๆเหมียว นอนอาบพัดลมคลายร้อนกันนะให้ทุกคนทุกท่านได้ดู ขอความสุขนี้จงถึงยัง FC ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด จิวริวทัพทวีไม่นอนกับเขาแล้ว เดินตามหลวงปู่มาทำไม เดินตามหลวงปู่มาทำไม แล้วแดดร่มลมตกแล้วมาเล่นข้างนอกกันได้แล้ว แดดร่มลมตกแล้วค่ะมาเดินเล่นข้างนอกกันได้แล้วค่ะ มาเดินเล่นข้างนอกกันได้แล้วแม่แม่ทั้งหลาย จิริวทัศวีเดินตามหลวงปู่ตลอดเลย <laughs> ให้หลวงปู่อุ้มเหรอโอ้มาหลวงปู่อุ้มก็ได้หลวง ปู่อุ้มก็ได้เนาะให้หลวงปู่อุ้มอ๋อหลวงปู่ อยากให้หลวงปู่อุ้ม หลวงปู่อุ้ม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  ปู่อุ้มก่อนอุ้ม อุ้มจึ๊บจึ๊บหลวงปู่อุ้มแล้วจ๊ะเอ <laughs> จ๊ะเอครับ จิวหลิวทับทวีอ้อหลวงปู่อยากเล่นด้วย ครับก็ขอส่งภาพนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปขอ ความสุขจงมีแด่ทุกท่าน ทั่วการทุกท่านทุกคนเทอญ